ปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ เริ่มต้นกันตั้งแต่ 4 สูตรหลักนะคะ ที่ต้องใช้ตลอดบทตลอดเรื่อง แล้วก็รวมถึงนำไปใช้ในบทอื่นๆด้วยนะคะ 4 สูตรหลักของโมลก็คืออันที่ 1 น้ำหนักกรัมส่วนมวลโมเลกุลนะคะ 2 ลิตรที่ STP คือตรงนี้ต้องระวังหน่วยต้องเป็นลิตรนะคะ ถ้ากรณีโจทย์ปรับเป็นลูกบาศก์เซน ตัวล่างก็จะต้องถูกปรับด้วย ก็คือเปลี่ยนเป็น 22,400 นะคะที่ STP ซึ่งที่ STP มี Standard Temperature มี Temperature เท่ากับ 0 องศาเซลเซียส หรือ 273 เคลวินนะคะ และมี P pressure เท่ากับ 1 ATM ซึ่ง 1 ATM ก็คือ 1 บรรยากาศ หรือ 760 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ หรือ 760 ทอนะคะ และในอนาคตถ้าหนูไปเจอ RTP อันนี้คือ room temperature pressure นะคะ ซึ่งเดี๋ยวปีหนึ่งเนี่ยจะต้องเปลี่ยนมาใช้เป็น room temperature pressure แล้ว โดยที่ room ก็ยังคงจะใช้ 25 องศาเซลเซียสอยู่นั่นแหละ จนมันแบบร้อนไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็คือจุดที่แตกต่างคือจุดของอุณหภูมินะคะ RTP Room Temperature Pressure STP Standard Temperature Pressure นะคะ สูตรที่ 3 เป็นสูตรที่มีความเข้มข้นเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งความเข้มข้นนี้หน่วยฮอตฮิตสุดๆ ก็คือหน่วย molar molarity นะคะ โมลต่อลิตร อาจจะแทนด้วยตัว C ก็ได้นะคะ ซึ่ง C ก็จะย่อมาจาก concentration ที่แปลว่าความเข้มข้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวตอนที่เราเข้าปีหนึ่งไปนะคะ บางทีเราไปถึงก็คือไม่ได้มีการทบทวนสูตรใดๆ มาถึงเจอโจทย์ปุ๊บ แล้วก็อาจารย์จับ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 คือไม่ต้องตกใจ มันคืออันเดียวกันนะคะ กับ M1 V1 เท่า M2 V2 โดยที่ M นะคะจะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนนะคะระลึกไว้เสมอว่าเวลาทำปฏิบัติการในห้องปฏิบัติการ เราไม่เอามาเป็นลิตรลิตรมาทำเราเอามาแค่ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้น เราจึงต้อง conversion factor เพื่อให้กลับสู่หน่วยลิตรให้เหมือนกับหน่วยโมลต่อลิตร conversion โดยการหารพันนะคะ เราทำการ conversion factor ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าโจทย์มาเป็นหน่วยของลิตรไม่ต้องส่วนพันนะคะ สูตรสุดท้ายคือจำนวนอนุภาค ซึ่งคำว่าอนุภาคสื่อถึงได้ตั้งแต่เล็กสุดๆคืออะตอมนะคะ ใหญ่ขึ้นมาเป็นโมเลกุล หรืออยู่ในรูปของไอออนมีบวกมีลบนะคะ ได้หมดเลย หารด้วยเลข Avogadro number 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 นะคะ Avogadro number ในหน้าต่อไปนะคะ สรุปหน้าต่อไป จะพูดถึงบทแรกของปริมาณสารก็คือเรื่องของสูตรเคมีสูตรโมเลกุลสูตรอย่างง่ายนะคะ สูตรอย่างง่ายเนี่ยเมื่อไหร่ถึงเจอข้อสอบที่เป็นสูตรอย่างง่ายก็คือหนูต้องสังเกตว่าโจทย์เขาจะให้น้ำหนักกรัมมาทั้งข้อเลยนะคะ หลักการก็คือเราจะมาทำอัตราส่วนโดยมวลก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น C ต่อ H เขาให้มา 12 กรัมไฮโดรเจน 2 กรัม โดยมวล หมายความว่าโจทย์กำหนดมาในรูปของกรัมทั้งหมด หนูต้องเปลี่ยนโดยมวลเป็นโดยโมล โดยนำมวลอะตอมนะคะ ไปหาร เราก็นะขอโทษขออีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวหนูงงก็คือ อันนี้โดยมวลนะคะ โดยมวลเรายังไม่ได้หารมวลอะตอม พอเป็นโดยโมลก็คือนำมวลอะตอมไปหาร และเราจะได้สูตรอย่างง่ายมานะคะ หลังจากนั้นให้เราทำเป็นจำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มก็คือถ้ากรณีที่มัน ต่ำกว่า 0.2 นะคะ ปัดลงเป็นจำนวนเต็มไปเลย แต่ถ้า มากกว่า 0.8 นะคะ ให้ปัดขึ้นเป็นจำนวนเต็มไปเลย แต่ถ้า อยู่ระหว่าง 0.2 ถึง 0.8 ต้องหา พหุคูณเข้ามาช่วย หมายความว่า คูณด้วย 2 3 4 5 จนกว่าหนูจะทำเป็นปัดลงปัดขึ้นได้ นะคะจนกว่าจะปัดลงปัดขึ้นได้ ตัวอย่างเช่น ถ้า 1.5 ต่อ 2 หนูก็ต้องทำพหุคูณที่ ทำให้มันสามารถปัดได้หรือเป็นจำนวนเต็มได้โดยการคูณ 2 เข้าไปจะพบว่า 1.5 ได้ 3 และ 2 คูณ 2 ได้ 4 ก็จะได้อัตราส่วนเป็น 3 ต่อ 4 สำหรับสูตรอย่างง่าย พอเราได้สูตรอย่างง่ายเสร็จ มันจะไปสัมพันธ์กับสูตรโมเลกุลโดยใช้น้ำหนักนะคะ น้ำหนักสูตรอย่างง่ายคูณ n จะเท่ากับน้ำหนักสูตรโมเลกุล ซึ่งน้ำหนักสูตรโมเลกุลก็จะมาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้หรือเราอาจจะเปิดตารางธาตุเองก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น สูตรอย่างง่ายหนูคำนวณมาได้แล้วว่ามันเป็น C ต่อ H เท่ากับ 1 ต่อ 2 นะคะ แล้วก็ห้อย N น้ำหนักสูตรโมเลกุลโจทย์บอกว่า 28 สมมุตินะคะ สมมุติเป็น 28 ข้างในคือ 12 บวก 2 นะคะ ห้อย n จับเท่ากับ 28 เพราะฉะนั้น n จึงเท่ากับ 2 สูตรโมเลกุลก็เลยกลายเป็น C2H4 นะคะ หัวข้อต่อไป จะเป็นเรื่องการคำนวณโมลกับความสัมพันธ์ระหว่างสมการเคมี ก็จะมีโมลเท่ากับกับโมลไม่เท่ากับนะคะ อันแรกโมลกับความสัมพันธ์ระหว่างสมการเคมีนะคะ หัวข้อนี้ให้นึกถึงโมลเท่ากับที่เราเรียนมาว่า จากสมการเคมี A บวก B ได้ C บวก D นะคะ โมล ของทุกตัวสามารถลิงก์หากันได้หมดนะคะ โดยนำโมลหารด้วยตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า จะรู้ได้ไงว่าจะทำวิธีนี้ในข้อสอบ อ่านโจทย์แล้วจะรู้ไหมว่า มันคือวิธีโมลเท่ากับ รู้ได้จาก keyword นะคะ ก็คือ 1. โจทย์จะให้ตัวเลขฝั่งสารตั้งต้นหรือฝั่งสารผลิตภัณฑ์นะคะ ที่สามารถทำเป็นโมลได้ ให้ตัวเลขมาเพียงค่าเดียวที่สามารถทำเป็นโมลได้ แน่นอนว่ามันต้องเข้า สู่การคำนวณแบบโมลเท่ากับอย่างแน่นอน หรือเขาจะให้คำว่า ปฏิกิริยาทำพอดีกัน ปฏิกิริยาทำพอดีกันก็คือโมลเท่ากันนะคะ กรณีที่2ก็คือโมลกับสารกำหนดปริมาณเราจะเรียกว่าวิธีโมลไม่เท่ากับ หรืออาจจะเคยเจออยู่ในรูปของ ที่อาจารย์ทำเป็นโมล A ต่อ โมล B ไว้นะคะ คนน้อยกว่าคนนั้นหมดก่อน โมลน้อยกว่าเท่ากับหมดก่อน เท่ากับหมดก็คือเท่ากับเป็นตัว กำหนดปริมาณ ตัวกำหนดปริมาณก็คือตัวที่จะทำให้ปฏิกิริยายุติหรือสิ้นสุดนะคะ keyword ของการทำข้อสอบที่เป็นหัวข้อโมลไม่เท่ากับก็คือข้อสังเกตหนูจะเห็นว่าเขาสามารถให้ตัวเลขที่เราทำเป็นโมลได้ อาจจะ2ค่าหรือมากกว่า2ค่านะคะ ตัวเลขที่กำหนดมาคือ2ค่าหรือมากกว่า2ค่าหลักการคือเราต้องหาตัวหมดก่อนนะคะเราเป็นคนหาจากการใช้โมลไม่เท่ากับหรือใช้การใช้อัตราส่วนของโมลเป็นตัวเทียบคนที่น้อยกว่าก็คือคนที่หมดก่อนพอเจอคนหมดก่อนเสร็จวนกลับไปที่แบบเดิมก็คือโมลเท่ากับ แสดงว่าโมลเท่ากับขั้นเดียวแล้วจบแต่ถ้าโมลไม่เท่ากับจะต้องมีอย่างน้อย2ขั้นก็คือโมลไม่เท่ากับก่อนเสร็จแล้วไปโมลเท่ากับและไม่เพียงแค่นั้นมันอาจจะถามร้อยละผลได้ก็คือเป็นขั้นที่3นะคะ pattern คือจะเป็นตามนี้ ต่อไปเรื่องหน่วยของสารละลายที่ จะนิยมและเจอแน่ๆนะคะอันที่1 molar molarity หรือโมลต่อลิตร ลิตรในที่นี้เป็นลิตรของสารละลายนะคะซึ่งสารละลายหมายถึงมีตัวละลาย กับตัวทำละลาย ตัวละลายกับตัวทำละลาย ในขณะที่ molal molality คือโมลส่วนด้วยกิโลกรัม ซึ่งกิโลกรัมนี้เป็นกิโลกรัมของ ตัวทำละลายเท่านั้น
เหมือนน้ำข้างบนจะรั่วหรือเปล่า เพราะพี่เจบอกว่าครั้งที่แล้วน้ำรั่ว
ใช่รั่วก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องปล่อยไปก่อน อาจจะ มันตกหนักมากเลยอะ ทีนี้ถ้าหนูเจอข้อสอบที่ให้เปรียบเทียบระหว่างโมล่ากับโมแลลนะคะ จำง่ายๆนะลูกคือตัวข้างล่างอะตัวส่วนอะ ของโมล่ามันคือใหญ่และเยอะกว่า เพราะมันคือสารละลายที่หมายถึงตัวทำและตัวถูกปนกัน แต่ข้างล่างของ molarity หรือ molality หรือ molal อ่ะมันน้อยกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้ามีการเปรียบเทียบว่าใครมากกว่าใครใครน้อยกว่าใครนะคะ คือหน่วยโมล่ามันต้องน้อยกว่าหน่วยโมแลลเสมอ คือมันเอาไว้ช่วยตัด choice นะคะ ไม่ต้องแบบนั่งคำนวณละเอียดใหม่นะคะ โมล่าน้อยกว่าโมแลลเสมอ เพราะว่าตัวส่วนของโมล่ามันใหญ่กว่าโมแลล ต่อไปจะเป็นหน่วยความเข้มข้นที่มีโอกาสเจอในข้อสอบก็คือเปอร์เซ็นต์โดยมวล เปอร์เซ็นต์ weight by weight อันนี้จะหมายถึงน้ำหนักกรัม ตัวถูกละลายหรือตัวละลายนะคะ ขอเขียนว่าน้ำหนักกรัมตัวถูกก็คือหมายถึงถ้าน้ำเชื่อมจะมีน้ำตาลเป็นตัวถูกน้ำเป็นตัวทำนะคะ ตัวส่วนหมายถึงน้ำหนักกรัมของสารละลาย สารละลายก็คือมีตัวถูกและตัวทำอยู่ด้วยกัน และต้องคูณ100เพราะว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนปริมาตรเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรก็หน่วยปริมาตรก็ลูกบาศก์เซนในห้องปฏิบัติการเราใช้แค่เป็นลูกบาศก์เซนแค่มิลลิลิตรก็พอแล้ว ลูกบาศก์เซนของตัวถูกนะคะ หารด้วยลูกบาศก์เซนของ สารละลาย คูณ100 ซึ่งทั้งสองสูตรนี้นะคะ มันสัมพันธ์กับหน่วย molar molarity อยู่นะคะ ก็คือ molarity โมลาโมลต่อลิตรเนี่ย สามารถคำนวณโดยมีค่าเปอร์เซ็นต์ weight by weight หรือเปอร์เซ็นต์ volume by volume คูณความหนาแน่น หารด้วยมวลโมเลกุลนะคะทำกลับไปกลับมาได้ เมื่อเปอร์เซ็นต์นี้หมายถึงเปอร์เซ็นต์ที่มีหน้าหลังเหมือนกัน เปอร์เซ็นต์ weight by weight เปอร์เซ็นต์ volume by volume นะคะ หน้าหลังเหมือนกัน ส่วนเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะคะ จะเป็นหน่วยน้ำหนักกรัมตัวบน แล้วก็หน่วยลูกบาศก์เซนตัวล่าง ลูกบาศก์เซนของสารละลาย แล้วก็คูณ 100 แต่ถ้าสมมุติเขาใช้หน่วยของมวลที่ใหญ่ขึ้น เช่นใช้หน่วยมวลเป็นกิโลกรัมนะคะ ด้านล่างลิตรปริมาตรเขาก็ต้องใหญ่ขึ้นไปเป็นลิตรด้วยเหมือนกัน คือถ้าจะใหญ่ก็ใหญ่ทั้งบนและล่างนะคะ โดยที่สามารถมีความสัมพันธ์กับ molar molarity ได้เหมือนกัน แต่ในสูตรเราจะไม่มี D นะคะ 10% ส่วนด้วยมวลโมเลกุล หน้าหลังไม่เหมือนกัน ไม่มี D หน้าหลังไม่เหมือนกัน ไม่มี D อีกตัวกันเหนียวไว้นะคะ ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะกันพลาดนะคะ ก็คือหมายถึงปริมาณของตัวถูก ppm นะคะ ปริมาณของตัวถูก ใช้คำว่าปริมาณนะคะ เพราะว่ามันเป็นได้ทั้งมวลและปริมาตร หารด้วยปริมาณของสารละลาย คูณไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ เป็น ppm คือส่วนในล้านส่วนต้องคูณด้วย 10 กำลัง 6 นะคะ ซึ่งคำว่าปริมาณนะคะ ถ้าจะเป็นหน่วยกรัมก็ต้องกรัมทั้งบนทั้งล่าง ถ้าจะหน่วยกิโลกรัมก็ทั้งบนทั้งล่าง ถ้าจะหน่วยของปริมาตรคือลูกบาศก์เซนก็ปริมาตรลูกบาศก์เซนทั้งบนทั้งล่าง ถ้าจะลิตรก็ลิตรทั้งบนทั้งล่างทำให้หน่วยมันเหมือนกันก่อนนะคะ แล้วก็ concept เหมือนเดิมคือปริมาณตัวถูกหารปริมาณสารละลายแล้วคูณ 10 กำลัง 6 อันที่จะใช้สูตรหัวข้อต่อไปก็เป็นเรื่องของ Colligative นะคะ จุดเดือดจุดเยือกแข็งนะคะ ซึ่งคำว่าเดลต้าหมายถึงผลต่าง กรณีของ TB ให้นึกถึงน้ำแข็งที่ใส่เกลือ มันขอโทษพูดผิด น้ำต้มที่ใส่เกลือนะคะ มันจะมี จุดเดือดที่สูงกว่าน้ำบริสุทธิ์ ดังนั้นเดลต้าตรงนี้หมายถึงเดลต้า TB prime ลบเดลต้า TB บริสุทธิ์นะคะ ซึ่งบริสุทธิ์คืออะไรก็คือน้ำอะค่ะน้ำ100 องศาเซลเซียส ยังคงใช้ 100 ในระดับม.ปลาย เดี๋ยวตอนเข้ามหาลัยไปจะเปลี่ยนเป็นใช้ 99.6 นะคะ แต่ตอนนี้เวลาทำข้อสอบต้องใช้ 100 สูตรคือ KB คูณ M และ KB คูณ W1 คูณพัน ส่วนด้วย MW1 คูณ W2 ก้อนนี้ก็คือก้อนของ molal molality M เล็กนะคะ ส่วน delta TF ทุกอย่างเหมือนเดิม เปลี่ยน B เป็น F เปลี่ยน boiling เป็น freezing โดยให้นึกถึงน้ำแข็งนะคะ ไอติมหลอดน้ำแข็งที่ใส่เกลือเข้าไป ใส่ทำไม ก็ใส่เพื่อลดจุดเยือกแข็งนะคะ จากเดิมที่น้ำเนี่ยเป็นน้ำแข็งมัน0 องศาเซลเซียส พอใส่ลงไปมันติดลบ แสดงว่าค่ามากลบค่าน้อยนั่นคือเอาสารบริสุทธิ์ลบสารละลาย สารบริสุทธิ์คือน้ำ น้ำคือเยือกแข็งที่0 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วลองดูข้อที่เราทำมาซิว่ามีข้อไหนที่มันติดตรงทำไม่ได้เพราะว่า ยังสูตรจำไม่ได้หรืออะไรหรือเปล่านะคะ เช็คดูก่อนเดี๋ยวพี่ มาเฉลยขอขึ้นไปดูข้างบนนิดนึง